แดง
ผมไม่มีวิ่งนะเดี๋ยวผมเฝ้าบ้านให้ก่อน
พี่ก็เดินไปเลย
มีเดิน
เดินไปเนี่ยแล้วพี่ผมพี่ไม่วิ่งผมผมก็ไม่วิ่งอ่ะก็เป็นเพื่อน
เดี๋ยวรอล็อกให้
ไล่หนอนไว้
เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวมันก็วิ่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอไอ้นี่เลย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ไอเมะ
รอแมวมารก่อน
ไปเก้า
รอรอ รอรอเก็บล็อตแรกรอเก็บล็อตแรก
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
เก้าล่วงไปเพื่อน
เอ้ยไม่ผ่านคุณจู้ว่ะ
ตายโอ้ยมันมันโดน
ที่
โอ้โห สวนทีหน้าแหกเลยอะ
โอ้โห
แม่งเยอะว่ะ
เยอะเยอะเยอะเข้าบ้านละเข้าบ้านละ
เยอะสัสเลย
พี่น็อตเดี๋ยวล็อกล็อกไปเก้าหน่อย
ไอ้ไอ้ไอ้เจ็ดไปเก้าพี่ล็อกละ
ฟินิชพี่ฟินิช สวยพี่ตรงนั้นพี่
สวย
โอ้ทำไมผมรู้สึกนิ่มจังวะ
พี่ลืมกดอะไรเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่โดนนินจาแทงทีเดียวแตกเลยอะ
มอลลี่ โอ้ยมอลลี่ฟรีเลยน็อตโดดทีมัน โป้ง
ไอ้เฮียมึงไม่ล่วงว่ะ
พี่เร็วไปหน่อยอ่ะ
ล่วงละล่วงล่วงละ โอ้โหไม่มีใครเอาไอ้เมงออกตายกันเนาะ
มาเอาให้แล้วพี่ชาย เก้าอยู่ไหนเพื่อนเป็นเก้าแตกไปเพื่อน มาแรกปะ โอ้โหกูโดนดับสะท้อนกูว่าแล้ว
ไอ้เม้งไอ้เม้ง
เมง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  แตกไปดีมึง
มอลลี่
มอลลี่มอลลี่ สวย โอ้มอลลี่ไม่แตกเลยว่ะมันแตกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหโดน แตกไม่ใช่เหรอพี่
ปั้นปั้นปั้น
โอเคแตกอยู่ปะ
ปั้นแรกไหม โอ้ยทวน พี่แบงค์สวนทวนไปสี่หมื่น พี่หมอมาเที่ยงคืนสักวอร์ดิพี่ บอกว่า
<coughs> ไม่สบาย
เดี๋ยวโทรปลุก
อืมเดี๋ยวเราฝึกด้วย
ไอ้เฮียแม่ง
อู้
เยอะนะหน้าบ้านเยอะนะ
สวนเหี้ยอะไรเนี่ยถึกชิบหายเลย
แรงพี่โอ้โหบอกโคตรแรงแล้วไอ้ทวนตัวเนี้ย เปิดจียาเต็มด้วย โคตรโหดบอกเลย แข่งโป๊กอะ พี่โบ๊ทช่วยอยู่
เฮ้ย
พี่โบ๊ทช่วยอยู่พี่ ช่วยอยู่พี่
สวย ผมล็อกแมวมัน
อันแรกอันแรก พี่โบ๊ทสิบเจพี่ โอ้โหโดนสวน
สวย
ผมล็อก
ไปปั้นยัง
โอ้บินสะท้อน
โดนดาบไปแล้วพี่ดาบตัวที่สองแล้วผมอะ
<coughs>
คือ ธุรกิจอิสระเมื่อ ที ดี เอ อินเตอร์ พี ในความลงทุนและได้สองอันดับและบริษัท
ว้ายเหี้ยมอลลี่โคตรนิ่มเลย
อันแรก
เอาอยู่เนี่ยเอาอยู่เนี่ยตีอยู่
แดงหมดนะแดงหมดนะ
ยัดป่ะยัดป่ะยัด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  ยัดก่อน
โอ้โหแรงหมดดีว่า
มันมันยืนกันไง
สหายหมดนะสหายหมดนะจ๊ะ
เย้พี่โดนส่งกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยแมวมันแมวมันสวย
พอแดงแปะพอแดงแปะ
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วอ๋อเหี้ยตัวไก่
เอ้ากระบี่วิ่งกลับเหรอ
น็อตตีคืนนี้ไลน์นาไลน์นามันจะมาหาพี่อ่ะบอกว่ามันคิดถึงพี่อ่ะ
เรามาดิ
จะหลุดได้เยอะ
แดงแล้วไป
ตายลุยเลย
ไปไปไป เก้าเพื่อน
โอ้ป่าเอาจัดเลยป่า
เจเข้าบ้าน แตกพี่
โอ้ยเฮียกูว่าแล้วกูลืมอะไร
ย่าเหรอ
เลือดหาย
ลืมกดย่าเหรอ
ลืมส่งดอกลืมกดส่งดอกว่ะ
ไม่ใส่ใจอ่ะ
โอ้โหเต็มบ้านเลย
ซ้ายนะซ้ายซ้าย
ถ้าตายตายเคลียร์บ้านเลยนะ
พี่เดดีดหมดดงเลย
เต็มบ้านเลยว่ะ
พี่พี่
โอ้ยเฮียบ้านเต็มเลย รถล็อก โอ้ยเฮียแม่งเยอะ หลบเลยเลย โอ้โหสวยสัสคุณบอสยิงมัน
หมอลี่พี่หมอ
ผมผมตายแล้วตูน
เอ้าหมอมตายใคร
โอ้ ลืม
แต้มแล้วนะมีแล้ว
แต่มาคนเดียว
ไม่
อยู่ไหน
กลางวงหน่อยกลางวงหน่อยมะ
นี่พี่หน่อย
กำลังวิ่งออกไปวิ่งหมด
ไปไปไป
ไอไอสิบเจสิบเจ
แล้วทำแล้ว
สวย
ทำแล้วโอ้โหโดนรีบ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นเข้าบ้านว่ะ
เพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนลุม
ผาพี่หน่อยผา รีบฟรีว่ะ
กระหายหมดอะ ล่วงไปดิไอ้สิบเจสิบเจ สวยพี่หมอ
ต้อง
เอ้ยเหี้ย
พี่แบงค์รอรอก่อนนะเดี๋ยวปิดข้าง น็อต
อื้อหือ ติดปรสิตนินก่อนไม่งั้น
โบ๊ท พี่โบ๊ทช่วยอยู่พี่โบ๊ทช่วยอยู่
โอ้ตาย
แดงหมดพี่ขอแดง
Got hits up on the charts and shit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live. Society you swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it.
มันตีปั้นกันนะ
น็อต
ตีปั้นใหญ่เลย
น็อต
ล็อกแล้วเนี่ย
น็อต น็อต โอ้โห ไม่รอด
ไอ้เหี้ยมันกดไม่ค่อยติดตอนนี้
ก็ขาสั้นก็ได้เนี่ย
เจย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 
โอเครอก่อน
อ้ำ
เสื้อ
สิบเจ ไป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  โอ้หน้าบ้านลืมเลย
ลองแต่งอะไรเซ็ตเป็น
โอ้โหโดนสะท้อนเอ้ยทุเรศพี่อ่ะ
เออ
เป็นหมอช่วยละ
มันวิ่งหมอ
สวนป่ะ ล้าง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  โอ้พี่แบงค์ก็หลบเลย ไอ้ที่หมอวะ
มันวิ่งหมอ
เจเจ ลงไปก็ แปด แตก
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ้ำหน่อยอ้ำหน่อย
อือหือโดนว่ะ
ออกมหาลัย โบ๊ะเดียวเพื่อน
ยาป่าหมดนะ
ปั้นหน่อยปั้นหน่อยเล็ก
Don't wanna test your luck with me, cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a
พี่โบ๊ทโอ้ยพี่โบ๊ท พี่โบ๊ทแก้ให้โอเคแก้แก้ให้แล้ว โอ้โหโดนหักสะท้อนอีกแล้ว หลุด
โอ้ยป่าทำไมไม่ตายวะ
<laughs>
สหายหมดใช่ป่าววะพี่หรือว่าแดงวะ สหายเปล่าวะ
สหายสหายสหาย
แม่งไม่ขึ้นอ่ะ
โดนดาบ โดนดาบสะท้อนไปสามตัว
พี่เราพี่เรา
<coughs> มันวิ่งหมอกันนะ
อืมสหาย
ตายแล้ว
I'm confident, not lazy, and I'm dominating lately. She want me like some pastries, I'ma give it to these ladies like I'm Hefner in my eighties. Still I'm pushing up daisies.
มันคนเดียวมันไม่ไหวว่ะเวลาเข้าไปอ่ะ
คุณโบ๊ทผมมาช่วยแล้วคุณโบ๊ททันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีคนตาม
มัน
โดนธนูยิงแตกครับ
แมวมาร
อือหือ
มึงที่ตายยากจริงๆนะมึงเนี่ย นี่ดิ
เฮ้ยไอ้
มันโถมมาแล้วนะ
ลวงดิ
ตายยากจริงมึงนี่ รีดิพี่ ราเมง
แสน
ออกออกเพื่อน
แตกหมดหมดหมด
ลงหมด แมวมาร แตก
เมงนะเมงเมง
พี่โบ๊ทช่วยอยู่พี่โบ๊ท
แตกไหม
โอ้โหไอ้
สวยพี่
ปั้นนะปั้นปั้นปั้น
เหี้ย
มอลลี่มอลลี่มอลลี่
ล้วงมันรีเป็นท้า ทำแดงก่อน
อ๋ออย่าไปถอย แดงตายละ
หายมาช้าจังวะ
ตายไม่ติดดิพี่
ไอ้เหี้ยงงเลยหมอยืนอยู่สามตัวไม่ติดเลย อะไรวะ
อืมไม่ติดแล้วอะ
ว่าติดแล้วหรือไง
ยามันเกินหรือเปล่ามันมันเลยมองไม่เห็นอะเลือดเลือดมันเท่าเดิมปะวะถ้าเลือดถ้าเลือดเท่าเดิมอะ
มันโถมมาแล้วนะข้างหน้าบ้านอ่ะลืมเลย
ไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
หน้าบ้านหน้าบ้าน แบงค์เดี๋ยว
เดี๋ยวยิงสวน
แบงค์เกิดเกิดนอกพิษ
มาเลยขึ้นละ
พิษหน่อย
ขึ้นมาเลยละ ไอเมงไอเมงจะหมอ
อ่านวะพี่ปานดาเมจออกช้าเกิน ไม่เป็นไรได้หัวดาวมัน
ทำแม่งโคตรแข็ง
โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยเรามันไม่ตีหมอนี่หว่าลืม
บีบี
เอ้าเฮ้ยเจ็ดแปดเก้า
อยู่ไหนกันวะ
ระเบงหน่อย
มอลลี่มันล็อกแล้ว พี่ไปดิ ล่วงหมด
ยัดป่ะ
มามามา
ยัดดิ
ยัดยัดเลยยัดเลย
ลมลม
โอ้โห
อุ๊ยสะท้อนพินเหี้ย
โอ้ยเออ
โอ้โหเยอะจัด เฮ้ยพี่แมวมารอยู่บ้านใครใครก็ได้ขี้หมอแมวมาร ล็อกล็อกหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปานเดียวพอเอ้ยไม่แตกเฉยเลย
ดูดู
แมวมารไอ้
สหายมัน
ไอ้หานี่แม่ง
ถ้าหายทำไมตีช้าจังวะ
วิ่งหมอเป็นชีวิตจิตใจจริงๆนะมึงเนี่ย
เออสหายทำไมมันขึ้นช้าชิบหายเลย เลยไม่มาเลย โอ้โหกว่าจะขึ้นวิ่งจะหมดเลยไอ้แซ่
ไหนแมวมันมานี่ดิ
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหน นี่
โอ้โห
อืม
โอ้โห
แดงยังตอนนั้นแดงแดงแดงหรือยัง
แดงแล้วแดงแล้ว
เอาหมอเข้าป่าไผ่เลยนะ โอ้โห
มอลลี่
โบท
โอ้โห
มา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 เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
ไม่ไหววะ
กลางวงนะกลางวงเจ็ดไปเก้า
มันจะไม่ไหวไหวพี่
โอ้โหเหี้ยโดน โดนดาเมชั่นเจ็ดไปเก้าก่อน
ชนะอยู่มั้ง
นะ
มอลลี่
กลางกลางวงนะกลางวงใคร มามามาคุณโบ๊ทมารอยิงเลยรอยิงเลย
เออมอลลี่แตก
เฮ้ยมันล้วงมันล้วงคุณโบ๊ทมันล้วงคุณโบ๊ท
นาทีสุดท้าย
มันล้วงมอลลี่ไปแล้วมอลลี่แตกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
ไหนอยู่ไหนเพื่อน จะเป็นเก้า โอ้โหโดนธนูยิงเหรอวะ
โอ้โห โอ้โหมันกันมอลลี่ชิบหายเลยมันไม่ให้ผมล็อกเลยอ่ะ สัตว์
กันเลยพี่ดาวจบแล้วนะ
ชนะเว้ย
เดี๋ยวเที่ยงคืนก็มากันเยอะอยู่นะ